สวัสดีจ้า มีหลายคนถามว่ามรดกโลกมันเป็นยังไงนี่จ้ามรดกโลก มรดกโลกนี่ตัวใบกลมนะจะสวยใบกลมขาวสวย แล้วทีนี้จะมีอีกตัวหนึ่ง อันนี้ใบยาวจะคล้ายคล้ายไอ้โพน้ำเงินนะคล้ายกับโพน้ำเงิน โพน้ำเงินจะใบกลมเหมือนมรดกโลกจ้ะ แต่สีน้ำเงินมรดกโลกจะออกขาวไม้สองต้นนี้ถ้าถ้ากัดสีแล้วจะคล้ายกันมาก อันนี้คือโพน้ำเงินนะ และอันนี้มรดกโลก และอันนี้มรดกโลกใบยาว และที่หายากกว่าเขาเลยจ้ะอันนี้จ้ะโพธิสัตว์โพธิสัตว์จะออกเหลืองจ้ะ ที่บ้านก็มีอยู่แค่นี้นะว่าจะย้าย แยกกออยู่ยังไม่ได้แยกอันนี้โพธิสัตว์ โพน้ำเงินมรดกโลกโพธิสัตว์คล้ายกันและอันนี้ตัวใหม่ยังแพงอยู่ซื้อมาใบละพันห้าตอนนั้นแต่ยังไม่ได้แบ่งขายเลยนะมันโตช้าจ้ะ ตัวนี้โตช้าอันนี้มรดกไทยจ้ะ ราคายังแรงอยู่